ทำไมทำออนไลน์ต้องทำคอนเทนต์คุณเคยสงสัยไหมคะเพราะอะไรเพราะว่าคอนเทนต์อะคอนเทนต์คืออะไรคอนเทนต์ก็คือคลิปของเราใช่ไหมคะแล้วคลิปของเราอะ ถ้าเราไม่ทำใครจะไปรู้จักเราใช่ไหมคะเพราะว่าการทำคลิปก็คือการโปรโมตตัวเรานั่นเองนะคะถ้าเราไม่ทำคลิปเราไม่ทำคอนเทนต์ เราจะมาทำออนไลน์เราจะมาทำออนไลน์เราจะขายของเราก็ต้องเอาหน้าออกกล้องอยู่ดีแล้วยิ่งเราจะมาให้ความรู้คนเราจะทำยังไงให้คนที่ ไม่รู้จักเราอะแต่เขาสามารถทำแต่เราสามารถทำให้เขาเชื่อใจเราได้ว่าเรามาให้ความรู้แก่เขาเราเอาสิ่งดีๆมามอบให้แก่เขาแล้วเราอะมีตัวตนจริงๆเขาจะรู้จักเราได้ยังไงใช่ไหมคะเราต้องทำ ออกมาทำคอนเทนต์ทำคลิปคอนเทนต์ก็คือคลิปนั่นแหละนะคะก็คือออกมาทำคลิป ให้ความรู้แก่คน แล้วมันก็ไม่ใช่ว่าจะทำแค่วันสองวัน มันจะทำให้เราประสบความสำเร็จได้ไม่ใช่นะคะการที่เราจะทำคลิปอย่างน้อยที่สุดอะ 3-4 เดือน ถ้าคลิปเราน่าสนใจ เรามาให้ความรู้จริงๆเราเอาความรู้ที่เรามีมาถ่ายทอดให้เขาจริงๆแล้วเขารับรู้ถึงสิ่งตรงนั้นได้สิ่งที่เรามอบให้เขาเขารับรู้ได้ว่าเรามีความตั้งใจที่จะเอาสิ่งดีๆมามอบให้เขา เพราะฉะนั้นนะคะในการทำออนไลน์เราต้องมีคอนเทนต์นะคะคอนเทนต์เราต้องดีให้ความรู้จริงๆนะคะอย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้เพจครูติ๊กด้วยนะคะครูติ๊กจะได้มีกำลังใจที่จะนำเสนอคลิป ใหม่ๆความรู้ใหม่ๆมาให้กับคุณนะคะวันนี้สวัสดีค่ะ